คลิปนี้นะคะ พามาดูแม่ๆนะคะ มาเก็บมันเหน็บกัน ต้องคนรุ่นนี้นะคะ เก็บเท่านั้นไหนดูอันนี้แม่สวยของเรานะคะ <laughs> ต้องรุ่นนี้นะคะ เก็บต้องรุ่นนี้นะคะ เก็บสำหรับมันเหน็บ วันนี้ก็พามาแวะชมการเก็บมันเหน็บของเราอีกแล้วที่ไร่ของเรา คุณแม่คะเป็นไงมั่ง
อะไร
เก็บมันเหน็บเป็นไงมั่งคะ
ไม่รู้เรื่อง
อ่า
หูมันไม่ดี
อ๋อคุณแม่ไม่ได้ยินนะคะ
นี่แล้วจบวันนี้นี่นะรอนี่
นี่คือ
ยัง
คนที่
แม่ดูเถอะว่าแต่ไม่ใช่
พาลูกหลานอนุรักษ์การปลูกนั้นมันเหน็บไว้ตลอดนะคะนี่
เขามาช่างให้เขาเพราะงามดี
คุณแม่คะ นี่
มันจะรู้เนี่ย
พาบอกว่ายังไงก็ต้องปลูก ปีนี้เราปลูกไม่เยอะ ปีที่แล้วปลูกเยอะเยอะไปหน่อยก็เก็บกันสนุกสนานเนาะแม่เนาะ แต่ปีนี้เราเอาแค่น้อยๆพอเราได้เห็น
ปลูกเยอะอยู่มันแรงมันไม่งอก
แม่มาเก็บมันให้เราดู <laughs> มันเหน็บของเรา สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้ว่ามันเหน็บเก็บยังไงนะคะมาดูนะคะนี่ มันเหน็บนี่มันจะออกตามเครือ ตามเครือ เราก็จะแหวกหามัน แหวกหามัน อันนี้ก็จะมาแหวก ปีนี้ มันดกไหมแม่สวย
เห็นฟ้าแม่มีไหม
ไม่รู้
นี่
ไม่ได้
ไม่ค่อยดกใช่ไหม
อืมฝน
ปีนี้ฝน มาขาดช่วงที่เราปลูก นั่นไง นั่นไงลูกมันนี่ดูนี่คือมันเหน็บลูกมันอยู่อย่างนี้นี่
เดี๋ยวลมหดไม่มาไง
อย่างนี้เลย
ลมหดไม่มาต้มเอาจันข้าวขาวได้ต้ม
แม่สวยมันอ่อนๆอย่างนี้น่ะจริงๆแล้วมันถึงเวลาที่จะเก็บเกี่ยวอย่างนี้
ยัง
ฮะ
ไม่เกิดแต่ว่าจนก็ถึงน้ำมันคิดเลย
มันถึงเวลาเก็บแล้วมันก็สาวอยู่อย่างนี้แหละ
นี่ อ๋อแม่สวยบอกว่ามันยังไม่แก่ก็จริงแต่ว่า
มันไม่มีนี่สักนี่มาถมเอาไว้
ถึงหน้าเก็บแล้วก็ต้องเก็บ
ไม่ดันมันก็ไม่เห็นเดี๋ยวย้ายมันอย่างนี้เครือ
เพราะปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บกันช่วงนี้เนาะช่วงปลายปีเนี่ยเนาะ
เกี่ยวเขาแล้วนี่แหละเขาก็เก็บกันแหละเดือนหน้าเดือนยี่นี่
เราบอกว่าอะไรนะเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเขาเสร็จเขาก็เก็บมันเก็บเผือกไปกินกันแล้วนาแล้วอะไรแล้วก็
อ๋อ
เขาก็เก็บ
แล้วนาแล้วอะไรเราก็จะเก็บเผือกเก็บมันเนาะ
เก็บเผือกเก็บมันเสร็จแล้วพอสักพักหนึ่งก็ถอนมันกันอีก
นี่คือการวนไปของการทำเกษตรแบบผสมผสานบ้านเราเนาะแม่เนาะ เราก็อย่างน้อยเราก็มีกิจกรรมให้แม่ๆมาช่วยกันแม่ๆนี่แม่สวยเนี่ยปีนี้อายุเท่าไหร่นะ แม่สวยอายุเท่าไหร่แล้ว
79
79โอ้จะ80แล้วนะเนี่ยโอ้
มี
แล้วแม่นี่ล่ะแม่นี้เท่าไหร่
73ค่ะ
73
กินแต่ลายค้างทั้งนั้น
นี่แหละ เป็น
เท่าไรรายงานเข้าไป
นั่นเท่าไหร่คะน่ะนั่นคือเราอ่อนกว่าเขาเท่าไหร่นั่นน่ะ
อันนี้73เหมือนกันนี่
นี่80เท่าไหร่คะนี่เดี๋ยวไปดูแม่ที่เก็บที่อายุ แม่อายุเท่าไหร่คะ
83
อู้ เดี๋ยวเนาะ83
อืม
อ๋อคุณแม่อ๋อ
รุ่นทนแดด
โอ้รุ่นทนแดด <laughs> รุ่นทนแดด อายุ83อายุรุ่นทนแดดสุดยอดเลยแม่สุดยอดเลยอย่างนี้เลย สุดยอดเลย โอ้
ก็ไม่เชื่อได้ว่ายาย73ไม่เชื่อ
วันนี้นะคะ เรา
86ยาย83
นะ83นะคะนี่ดูเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ การเก็บมันเนี่ยทำให้อายุยืนนะคะ <laughs> ได้มาเก็บมันกันนี่เห็นไหมนี่เราก็มางมหานี่
นำกันไปตากแดดมากๆได้จะได้อายุยืน
น้ำกันมาตากแดดมากเด้อเพื่อนๆเด้อได้อายุยืนเรายังเด็กน้อยกันอยู่มากันคนแก่บอก คนแก่บอก
แดดสมัยนี้ก็แดดสมัยก่อนคุณถ้าสมัยก่อนป่ามันมาก
มันลงดินไม่ได้มันก็ขาวเอ๊ะมันห่อยอยู่
มันห่อยใช่ไหม
เออมันห่อยอยู่มันยังไม่ลงดินได้ป่ามันเยอะ
ป่ามันเยอะ เพราะว่าอันนี้เน้นพี่น้ำบอกว่าเน้นการปลูกมันเนี่ยปลูกคือการทำเกษตรผสมผสานของไร่เรา เราเน้นเรื่องปลูกง่ายๆปล่อยแบบธรรมชาติ ได้กินคือได้กิน ไม่ได้กินคือไม่ได้กิน แต่วันนี้เราได้กินไหมแม่
ได้กินเหลือแจกญาติพี่น้องด้วยค่ะ
นั่นเห็นไหม
แจกลูกหลานกินคนไหนไม่กล้ามาตากแดดก็กินเรื่องใครกินแต่ญาติตายายนี่แหละ
<laughs> ใช่แล้วคอยกินเยอะปู่ย่าตายายเด้อ <laughs> ลูกหลานเอ้ย
เก็บไปให้ลูกหลานกินนี่แหละคนเฒ่าแล้วฟันหักมาแล้วเจ้าไม่ค่อยได้หรอก
มันเป็นกิจกรรมอะไรที่เราชอบนะคะนี่ ดูนะคะ
กินไม่รู้
นี่แม่บอกว่า
เป็นดอกยายเอ้
มันรกไป แต่มันรกด้วยธรรมชาติของมันเราเน่ะ มันชอบแบบนี้ ถูกไหม
ใจสู้
มันชอบแบบนี้ มันชอบแบบนี้เราก็จะมาใช้มีดนี่ ถางฟันหามัน
แบกหา
แบกหาเอานี่
มันไม่มีเกียร์
ทำไปถือเวลาทำมันเหลือหน่อยนางเอ้ยเดี๋ยวก็เฒ่าเดี๋ยวก็มาไม่ได้
อันนี้นี่แม่เราวัย70 อัพนะคะ ฝากไว้เป็นข้อคิดนะคะ
เขาไม่ทำกันดอกเดี๋ยวนี้เขาหากินแต่ของถุงของซองกันเดี๋ยวนี้เขาไม่กินกันดอกวะ
เลิกมาถึงยังเหงามันไม่รู้จัก
<laughs>
โอ้ยอะไร มันอยู่ตรง
บ้านกินแต่ของกิน
ที่ว่าลูกเราก็มาดูนี่ ลูกมันก็อยู่อย่างนี้นะคะลูกมันจะอยู่อย่างนี้เพราะลูกมันออกตามเครือดูนะคะนี่เครือของมันเหน็บสำหรับเพื่อนๆที่ดูการเก็บมันเหน็บของเรานะคะนี่ดูนะคะนี่คือมันเหน็บมันก็จะออกตามเครือแบบนี้ออกตามเครือแบบนี้นี่ ลูกเขาเรียกลูกอะไรลูกติดเครือเหรอ ลูกติดเครือ
ถ้าลูกมันน่าจะติดมันอยู่แต่เครือแค่หัวมันจะอยู่แต่เงา
ลูกติดเครือแต่ถ้า พ่อแม่เขาคือจะอยู่ที่กอมันแหละเนาะ
ต้น
อยู่ต้นมันเดี๋ยวพอเราเก็บเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปขุดเอา พ่อกับแม่มันขึ้นมาใช่ไหมตอนนี้เราเอาลูกขึ้นมาก่อน ถ้าเราไม่เอาลูกขึ้นมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวแม่มันจะไม่ให้เราเก็บใช่ไหม <laughs> มันห่วงลูกมัน <laughs> อันนี้ต้องรักลูกมาก่อน <laughs> รักลูกมันขึ้นมาก่อน <laughs> ใจมากเลย คุณยาย83เนี่ยพี่ผลคาดหวังไว้ว่าอายุตัวเองก็จะต้องเท่านี้เลยนี่ สัก90 100ไปเลยเนาะ แม่มาเก็บให้ดูทุกปีเลยนะ จะปลูกไว้ทุกปีเลย
ถึงเวลาเฮ็ดงอกแกก็ไปหาเฮ็ด
นี่
เธอไปกินหมากกินน้ำจักทีเถอะ
ไปกินน่ะ แม่บอกว่าไปกินหมากกินน้ำที่เธอออกกันนี่ไปกินหมากกันพักเบรกพักเบรกแม่บอกขอพักเบรกหน่อย ไปเติมน้ำมันหน่อย โกมันของเรา แล้วลูกก็จะอยู่อย่างนี้โอ้มีไส้เดือนมาด้วย นี่ลูกเขาอยู่อย่างนี้ อันนี้คือเราเอาหญ้าออกแล้ว ลูกเขาจะอยู่แบบนี้ แบบนี้เลย เราก็จะมาเก็บเอาเนาะแม่เนาะ นี่ นี่ นี่ลูกมันอย่างนี้
ถึงตะเลงคนเผาพอดีเนาะนักเกิน
พื้นที่ไหนนะคะที่ มีดินนะคะที่มีดินนะคะปลูกได้หมดเลยสำหรับมันเหน็บของเรานี่ นั่นนี่อร่อยนะคะกินแล้วอร่อยหนึบหนับหนึบหนับทำเป็นอะไรขนมหวานก็ได้เนาะแม่สวยเนาะ
ถ้าเป็นดินทรายยิ่งชอบสวยอย่างสวยเหงาเลย
นี่แม่บอกว่าถ้าเป็นดินทรายยิ่งดีใหญ่เลยที่ตรงไหนนะคะที่มีดินทรายนะคะก็ปลูกได้เลยนะนี่ นี่
ไม่ค่อยเลือกดินไง
อันนี้เขาไม่เลือกดินอย่างที่บอกแค่ขอมีดินก็ปลูกได้นี่
มีดิน
ขอมีดินก็ปลูกได้แล้ว แม่เราก็หา คุณยายที่ อายุ80นะคะนี่ ถือตะกร้ามา บอกว่า ขอไปกิน หมากหน่อยหิวหมากแล้ว ก็เดินอย่างนี้ เป็นไงคะ
ได้ดอกหลังมันโค้ง
อันนี้ที่เราเก็บมานะคะ นี่ที่เราเก็บมาอย่างนี้เลยเราก็จะมาเทรวมกันตรงนี้ นี่ ยายก็จะมาเทแบบนี้
มันอะไรหัวขาวเกิน
ปีนี้เราปลูกไม่เยอะนะคะเราก็พอได้กินเนาะแบ่งกันกินเนาะ อันนี้หัวใหญ่ๆเราก็จะคัดมาอย่างนี้ หัวใหญ่นี่ต้มอร่อยนะคะนี่กินหัวหนึ่งอิ่มไปเลยนี่แทนข้าวได้เลยไหม
ไม่ต้องกินข้าว
ไม่ต้องกินข้าวเลยเนาะ
แป้งคือกัน
ลูกแบบไหนแม่ที่เขาเอาไว้ทำเป็นพันธุ์มัน แถวบ้านเราเรียกว่าแนวเนาะ เนี่ยลูกเล็กๆแบบนี้เนาะ
หัวยำๆมันเดี๋ยวมันแก่
นี่อย่างนี้นะคะ
ถึงยามเองเอามาปลูก
ลูกเล็กๆนะคะนี่ เราก็จะเก็บไว้
มันมีลูกน้อยเท่าไรลูกเด้น่ะเนาะ
ลูกงามๆเลยเนาะเนี่ยลูกงามๆเลยไปกันอีกแล้วไปเก็บอะไรกันอีก
เก็บเผือกตาแดงค่ะ
ไปเก็บเผือกตาแดงกัน
ไป บุกป่าตาเผือกตาแดง มันเฮ็บแล้วนี่
มันเฮ็บเนี่ยเรียบร้อยแล้วเราก็ไป ขุดเผือกตาแดง เดี๋ยวไปดูกัน ดูพี่น้ำนี่ พูดเจ้าเจ้าเจ้าเลยเสียง อย่างนกขุนทองเลย อย่างที่บอกเราปลูกแบบธรรมชาติจริง นี่น้ำน่ะเป็นลูกสะใภ้ของแม่ <laughs> เป็นไงลูกสะใภ้แม่ปลูกไว้เนี่ย
พ่อแม่ปลูกไว้ให้ แม่ย่ากิน
เอาไว้ให้แม่ย่ากิน ทำไมไม่ลูกแทะลูกสะใภ้ทำไมปลูกอะไรลูกแทะ ธรรมชาติไงดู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 เพื่อนๆดูดูเผือกนี่ดู ดูดูหัวเผือก โอ้โห
นี่บีกันนอน
ไหนลูกมัน นี่ลูกมันโอ้นี่คือเผือกตาแดงใช่ไหมแม่ มาเนี่ยเห็นไหม
เผือกตาแดง
เผือกตาแดง ขายดีขายดีโอ้ อันนั้นก็ พากันมาเก็บกันมาเนี่ยพี่น้ำก็บอกเก็บไปเลยนี่ สไตล์พี่น้ำ สไตล์พี่น้ำปลูก ของไว้กิน มาดูความละเอียดอ่อนของการ ที่เราขุด เผือกมานะคะ แล้ว คุณยายของเราเนี่ย ก็จะมา เอาอะไรมันออก หนวดมันนี่
เอา
หนวดเอาเปียกแห้งมันออก แล้วเราก็จะได้ เผือกงามๆแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมเผือกงามๆลูกงามๆแบบนี้เลยนี่อย่างนี้เลยนี่ มันเป็นกิจกรรมครอบครัวนะคะกับแม่ๆของเราที่มานั่ง เก็บเผือกเก็บมัน <laughs> มา ย่า ย่าสิ ไหนมา นี่ ดู อันนี้เอาไปทำไมนี่
ไหน
นี่
นี่นะ เอาไปแกง
เอาไปแกงโอ้
ทั้ง
นี่
จากนี่ปะไกลหลายเดือนที่ไร
นี่ ดูเผือกนะต้นไม่งามแต่หัวยังงามเลยนี่ พักเหนื่อยก็นั่งกินหมาก
อ้าวจะทำอะไรก็ทำ
เอ๊ยังสาวอยู่นะคะ <laughs> มาเก็บมันเหน็บกันวันนี้
อ้าว
นี่ <laughs> ยิ้มแป้นเลยคนเก็บมันเหน็บเราวันนี้ น่ารักน่ารักนะคะ สวยไหมสวยไหม
สวยค่ะ
สวย
สวยไหม
นี่แหละแม่สวยแล้วนี่แหละมีแม่สวย แม่สวยหันมาก่อนแล้ว
เดินก็สวย
นี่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  นี่
สวย
กลับกันแล้วนะคะ
โอเคค่ะ กลับแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างเลยค่ะ
ภารกิจวันนี้เนาะ
ตอนนี้เขากำลังจะเอาผู้ใหญ่ผู้สูงอายุสวไปเก็บค่ะ
ขึ้นรถกลับบ้านกันแล้ว ดูที่ มีอะไรบ้าง
นี่ขายไปเลย
นี่ อันนี้คือตะกร้าปิกนิกของเราวันนี้มาปิกนิกที่ไร่ของเรา ปีนี้เราก็เก็บมันเก็บเผือกกันไปก่อนเนาะ เดี๋ยวอีก 3-4 ปีมาเก็บทุเรียนกินกันนะ
คงจะแข็งแรงเหมือนเดิมเนาะ
คงจะแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ ขอให้แข็งแรงเหมือนเดิมอย่างนี้มาเก็บกับลูกกับหลานทุกๆปีนะแม่สวยนะ นี่
ต่อไปจะ85นี่
ไปเลยร้อยเลยนี่นะคะ อันนี้แม่รวยของเรานะคะ มาเจิมที่เจิมได้ให้เรารวยๆนะคะ นี่แม่รวยของเรา <laughs> 83 ปีนะคะนี่
ขึ้นยังจะขึ้นไม่เป็นนิดเนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แบบ ไร่ดินน้ำลมฝนของเราด้วยนะคะ นี่คนขับรถของเรา
นะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เสียมาหน่วยนั่นน่ะนี่